เป้าหมายก็สวยนะ ครับ ลุ้นกันก่อนคันแรกนะครับ ครับสวัสดีครับผม นะครับก็วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันต่อนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาใส่เบ็ดเหมือนเดิมนะครับใส่เบ็ดปลาช่อน รอบนี้ก็เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับผม นะครับปลาหมึกแห้งนะครับก็หั่นมาเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับแต่รอบนี้ผมจะใส่ทิ้งไว้ค้างคืนนะครับผม ก็รอมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็เบ็ดก็20หลัง20คันเหมือนเดิมนะครับก็ส่วนที่ว่าผมใส่ไว้กลางวัน ก็เมื่อตอนเช้าก็เข้ามาดูก็ ไม่ได้เลยครับผมเหยื่อหมดทุกหลังเลย นะครับก็เลย มาใส่ให้ดูรอบกลางคืนอีกสักครั้งนะครับ จะมาหรือเปล่าก็รอลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้าครับผมเดี๋ยวเราก็ ไปใส่กันเลยครับผม ครับผมก็เดี๋ยวผมจะไล่ใส่ไป เรื่อยๆนะครับก็ทั้งหมดก็20หลัง20คันนะครับก็เราค่อยมาลุ้นกันนะครับผมพรุ่งนี้เช้าครับจะมาหรือเปล่านะครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม นะครับเช้านี้ก็ได้เวลามาดูเบ็ดกันแล้วนะครับที่ว่าผมใส่กับเหยื่อ ปลาหมึกแห้งนะครับแต่ก็ใส่ไว้ทั้งหมดก็20หลัง20คันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับ จะหมานหรือเปล่านะครับผมไปลุ้นกันเลยครับ ครับลุ้นกันเลยครับผม ลุ้นหมายนี้กันก่อนนะครับหมายนี้ก็มี ผมใส่ไว้ประมาณ10 กว่าหลังนะครับ ประมาณ12 13หลังนะครับ ก็หมายก็สวยนะ ครับ ลุ้นกันก่อนคันแรกนะครับ เหยื่อหมดครับผม ติดหอยเชอรี่ได้ไงครับ ลูกครอกปลาช่อนครับ ลูกครอกปลาช่อนนะ ลุ้นกันต่อนะครับหลังต่อไปครับผม เหยื่อหมดครับ ลุ้นหลังนี้กันครับ เหยื่อยังมีครับผม หลังนี้ก็นิ่งนะ มาดูเหยื่อกันครับว่าหมดหรือเปล่านะ หมดครับเหยื่อหมด เหลือแต่ตาเบ็ดเปล่านะครับ หลังนี้กันครับ เหยื่อมีครับผม ก็ลุ้นกันต่อนะครับหมายนี้ยังมีอีก สองหลังนะครับ ก็ผมดูมาก็เกือบหมดแล้วครับผมใส่ไว้12หลังนะครับหลังหมายนี้นะครับ ก็เหลืออีก2หลัง สุดท้ายนะครับของหมายนี้ครับผม ครับหลังนี้ก็นิ่งนะครับ ไม่มีอาการเลยนะครับ ก็ดูหลังสุดท้ายนะครับ นิ่งเหมือนกันครับผม นะครับก็ไปลุ้นกันต่อนะครับยังมีอีก8หลังนะครับ อีกไม้หนึ่งครับผม นะครับก็มาลุ้นข้างในนี้ครับดูครับอยู่ข้างในนะครับที่มีต้นไม้นะครับข้างในนี้ก็ผมใส่ไว้5หลัง6หลังนะครับก็เมื่อกี้ก็ไปดูที่ว่าใส่ไว้2หลังก็ไม่ติดเลยนะครับอีกไม้หนึ่งครับ เหยื่อหมดนะครับ ก็ลุ้น ในนี้กันนะครับผม ครับ เข้าไปข้างในนะครับ ลุ้นกันเลยครับผม คันแรกก็นิ่งนะครับ ไม่มีอาการเลยครับ ฝั่งนู้นครับก็เงียบนะครับไม่มีอาการเหมือนกันนะครับ หลังนี้ก็นิ่งครับผม สงสัย จะแห้วอีกแล้วนะครับ ปลาหมึกแห้งนะครับ นิ่งครับ ไม่มี อาการไม่มีรอยดึงเลยนะนิ่งครับผม คันนี้เห็นสายมันตึงนะครับ เหยื่อหมดไปแล้วครับผม ค่อยมาแก้มือกันใหม่นะ ไม่ได้นะครับ รอบนี้ครับผม ขนาดทิ้งไว้ค้างคืนนะครับเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็นิ่งนะครับ ครับผมก็สรุปนะครับ วันนี้ ที่ว่าผมใส่กับเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ ก็ใส่ทิ้งไว้ค้างคืนก็สรุป แห้วนะครับ ไม่ได้ตัวเลยนะครับผมแต่ว่าเหยื่อก็หมดไปก็เกือบทุกหลังนะครับ ที่ว่ามีเหยื่ออยู่ก็ประมาณ 4-5 หลังนะครับ ก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ครั้งหน้านะครับ ค่อยแก้มือ กันใหม่ครับผม ถ้าว่า มีเหยื่ออะไรที่ว่าเด็ดๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาใส่แล้วก็เอามา แนะนำให้ท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆพี่ๆน้าๆแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะครับ ได้รับชมกันใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ ลากันก่อนครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิม และก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผมครับลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ รอบหน้านะครับ ค่อยมาลุ้นกันนะครับผม ว่าผมจะเอาเหยื่ออะไรนะครับ มาใส่ นะครับ แต่ปลาหมึกแห้งก็คง ค่อย ว่ากันใหม่ นะครับ เพราะว่าผมใส่ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนก็ไม่ได้ตัวเลยนะครับ กับปลาหมึกแห้ง ถ้าปลาหมึกแห้งนะครับ ถ้าว่าจะให้ได้ตัวนะครับ ก็ใส่ ในทุ่งนา นะครับ ผมในหมายทุ่งนาหมายนาข้าว นะครับ ก็คือได้ตัวแน่นอนนะครับ ปลาช่อนนะครับ แต่ว่าหมายแบบนี้ก็ผมเอามาลองใส่ดูนะครับ แต่บางครั้งมันก็ได้ แต่นี่ที่ผมใส่ก็คือไม่ได้ ครับผม นะครับ กลับนะครับ